สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝน
เดล ปาไดและ
น้อยจ้า
ซานต้าเดล วันนี้ซานต้าเดลจะเอาของขวัญไปส่งให้ใครครับ
ไอ้เด็กไม่รู้
วันนี้เราไม่ได้ให้เป็นของขวัญเราจะให้ทั้งต้น Christmas ที่ประดับตกแต่งไปด้วยขนมหลากหลายชนิดเลย
แน่นอนว่าช่องนี้ต้องมีคนเยอะมากและช่องนั้น
ช่องนี้เขาเป็นช่องที่แบบรวมเด็กอ่ะมีเด็กเยอะมาก
นะเป็นเด็กๆด้วยนะคะ และช่องนั้นคือช่อง hehaa TV
ไปเราไปลุยกันเลย
คราวนี้นะคะ เด็กๆ hehaa TV เนี่ยยังไม่รู้ว่าพวกเราจะไปหานะคะ
แยกร่างก่อน
แล้วเขาก็เห็นแวบๆเขา
ว่าเขากำลังแจกของอยู่หน้าห้าง
อืมแต่งตัวเป็นซานต้ากันด้วย เดี๋ยวมีซานต้าน้อยคนนี้ไปแจมเลย ไปเลย ลุย
เฮ้ยหนักเหลือเกิน
ไอ้หนักไอ้ตัว
เองอะหนัก
หนูอะนะ Jingle bell jingle bell jingle bell เหนื่อย
จะร้องไปถึง ไหนหนัก เราอยู่หน้าห้างกันแล้วครับแต่ว่าเห็นเขาบอกเขาแจกอยู่หน้าห้างไม่เห็นเลย
น้องๆ hehaa TV เขาบอกว่าเขาแจกขนมอยู่หน้าห้างเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์
โอ้ โทรหาเขาดิ
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เราจะต้องไปเซอร์ไพรส์เขาอยู่แค่หน้าห้างนี้เอง
นั่นไง
อุ้ย
น้องอะไรเดลก็คะเนี่ย
ใช่ใช่แล้วอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะ
โอ้ต้นมาเลอเลยอ่ะ
อ่ะ
ครับ
โหต้นใหญ่มากเลยขนมเพียบเลยนะคะขอบคุณมากค่ะน้องอะไรเดลมาเต้นกับพวกพี่ไหมมาเร็ว
โอ้ยพี่ชวนเต้น
พี่ชวนเต้น
จะเอาเตอเตอละจะเอาเตอเตอละจะเอาเตอเตอละจะเอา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 เตอเตอละจะเอาเตอเตอละจะเอาเตอเตอละจะเอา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 เตอเตอนี่นี่หัวใจมีเหรียญตรงงานห้อย
นี่
ต้นส่วนอันนี้เป็นไม้ดีเป็นขนมเหมือนมาร์ชเมลโล่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโอริโอ
ฮิลลี่
ทิวลี่อันนี้ทิวลี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยขนมหลอด
ไม่ใช่หมุนได้จากอะ
ขนมหลอด เออเดินเดินเดินนี่ไม่ต้องหมุนเลย
หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาหมุนหมุนได้แล้วถอดได้ด้วยนะ
เยอะมากเลย
ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นได้
นี่ก็มีหลายรสนะคะเนี่ย
ครบเพิ่มครบเพิ่ม
ได้กินแล้ว ทุกคนคะจะไปเซอร์ไพรส์น้องๆ hehaa TV ปรากฏว่าทำไมคะ
นี่ไงครับ
โดนเขาเดินมาเซอร์ไพรส์ก่อนนะคะ ยังไม่ทันเดินไปถึงเลย นี่คุยแค่เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วที่น้องๆเขาชอบต้น Christmas พันขนมที่เราเอามาให้ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานกันทั่วหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา Around the Dale แล้วก็น้องๆจากช่อง ช่องอะไรคะ
ช่อง hehaa TV ค่ะ
พบกันใหม่ปีหน้า สองพันสิบเจ็ด เย้